มาประเด็นอีกเรื่องหนึ่งข่าวดีของ
อืม
พี่น้องเกษตรกรนะครับธกสนะครับ
ครับ
มาเป็นพระเอกอีกแล้วนะครับ มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับสำหรับมาตรการต่างๆนะครับ มีสองมาตรการด้วยกันนะครับ มาตรการแรกก็คือ สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรของปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ เพื่อสนับสนุนเงินทุนสำหรับรับซื้อและรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป รวมถึงการนำผลผลิตไปแปรรูปจำหน่ายเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตผลนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของภาคที่คนรับซื้อข้าวเปลือกเนี่ยเอาไปทำประโยชน์ต่อ
ครับ
เนาะในส่วนนี้ก็เพื่อเอาไปเพื่อเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายให้เกษตรกรนั่นแหละนะครับผม
อืม
อัตราดอกเบี้ยตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ ผู้ที่สามารถที่จะชำระนะครับ ก็คือสถาบันเกษตรกรชำระ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รัฐบาลรับภาระแทนไปต้อง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ
อืม
คือสถาบันเกษตรกรเนี่ยมากู้แต่ชำระแค่
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ จากดอกเบี้ย สี่จุดห้า รัฐชำระให้ สามจุดห้า
ก็คือจ่ายเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอ้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ถูกมาก
นะครับผมเพื่อเอาไปหมุนนะครับ ทั้งนี้จะกู้ได้เท่าไหร่เท่านั้น <laughs> ก็ต้องดูศักยภาพของสถาบันของเกษตรกรด้วยนะครับ
ครับ
กู้ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ อีกประเด็นหนึ่งสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี เป็นปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ เพื่อป้องกันปัญหาผลผลิตข้าวเปลือกล้นตลาด แล้วก็มีราคาตกต่ำนะครับ ป้องกันสองเรื่องนี้ คุณสมบัติผู้กู้ใครบ้างนะครับ แน่นอนครับต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีด้วย เป็นปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ แล้วลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือว่าสถาบันการเกษตรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานรัฐ แล้วก็มีหน้าที่ในการรับรวบรวมข้าวเปลือกนาปี ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับมาตรการแรก
ครับผม
นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ครับเขาบอกว่าเกษตรกรที่มียุ้งยุ้งฉางของตัวเองเนี่ยรับไปเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับเป็นการในส่วนของการการขึ้นทะเบียนชะลอการขายข้าวนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าผ่านสถาบันเกษตรกรมีสถาบันเกษตรกรนะครับ มาเป็นตัวกลางเกษตรกรก็จะได้อยู่ที่
อืม
ห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนสถาบันจะได้ไปที่
อืม
หนึ่งพัน บาทต่อตัน
ครับ
อัตราดอกเบี้ยครับ เป็นเงินกู้ตามประเภทลูกค้า รัฐบาลรับภาระดอกเบี้ยแทนผู้กู้นะ
อืม
รัฐบาลรับภาระดอกเบี้ยแทน
ช่วยอีกแล้ว
นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ครับ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป สงสัยข้อมูลสอบถามโดยตรงได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือจะ
ครับ
call center ก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะครับ
ครับ ก็รัฐบาลโดยธกสเนาะ
แม่ ครับผม
ก็เรียกว่าช่วยพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่
เต็มที่
ช่วยอีกแล้วครับท่าน หลายๆมาตรการที่จะช่วยเหลือทำควบคู่กันไป
ครับ อ่า
ในแต่ละช่องทางในแต่ละกลุ่มนะครับก็พร้อมและก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทย
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าธกสก็ถือเป็นรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในการดูแลของภาครัฐนะครับก็มีหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคือจริงๆไม่ได้เฉพาะเกษตรกรนะประชาชนทั่วไปเนี่ยท่านก็สามารถไปติดต่อไปทำธุรกรรมกับทางธกสได้นะ
ใช่ อ่ะ ครับ ได้ได้ได้
นะครับยังไงติดต่อสอบถามโดยตรงเลยได้ที่ธกส
ครับ ครับผม
ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ
ใช่